สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ เป็นหุ่นยนต์ batman นะครับ มีรีโมทบังคับเดี๋ยวมาดูนะครับ รีโมทเขาจะอยู่ข้างหลังนี่นะครับ สามารถจะแกะมาได้ นะครับ ก็จะมีปุ่มนะครับ มีไปหน้า อันนี้ก็จะเป็นตัวถอยหลัง อันนี้ก็คือเปลี่ยนแปลงร่างนะครับ ดูคร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราดูคร่าวๆนะครับ นี่ก็จะมีปุ่ม ปุ่มอีกอันลองกดอีกครั้ง อีกด้านหนึ่ง เห็นไหมครับไอ้ตรงนี้เวลาเราดึงเข้าดึงออกมันก็จะมีเซ็นเซอร์ตรงนั้น ในนี้ก็ นะครับอันนี้ก็เวลา เนี่ยเวลายิงแต่ว่าพอดีกระสุนยิงไม่มีนะครับอันนี้ก็เรากดยิงนะ ตรงกลางนี้เอาไปเปลี่ยนร่างเดี๋ยวลองดูนะ ถอยออกมาก่อนเดี๋ยวนำมันสูง นะครับ อันนี้ก็ไปหน้า อันนี้ก็เหมือนกับ นะครับก็จะมีเสียง นะครับ ครับ อันนี้ก็ กด นะครับ ถ้ากดอีกด้านหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งลองดูนะครับ ครับอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับพวกนี้ ก็จะพอยกขึ้นก็จะมีเซ็นเซอร์ อันนี้ก็ นะครับตรงนี้ก็กลับมาล่างรถ นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ